ตัดหญ้ามาตัด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาชมสวนอินทผลัมนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน สวยมากๆเลย ขออนุญาตพี่เพื่อนพี่เพื่อนเจ้าของสวนอยู่หนองแวงใหญ่นะคะพิกัดอยู่หนองแวงใหญ่ ดู ลูกตอนนี้ยังไม่สุกนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เห็น ตื่นตาตื่นใจมากเลย
จะสุกอีกทีก็เดือนตุลา
โอ้โแสดงว่า
จะสุกจะตุลา
มันนานมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่
กว่ามันสิสุกเนาะอ้าตุลา
เริ่มเริ่มดอกเริ่มเริ่มดอกมกรา
อา
กุมภามกรากุมภาเลยเริ่มดอก
ต้นนี้มีสามช่อค่ะทุกคน
แต่จะสุกอีกเที่ยนึงก็เดือนตุลาเอ้ยเดือนตุเอ้ยธันวาเอ้ยประมาณเดือนตุลาจะสุกจะเริ่มสุก
โอ้
ใส่เวลาโดน
อาสุดยอดเลย
ครึ่งปีพอแล้ว ว่าเป็นปลูกง่ายๆรักษาง่าย
แม่มาจ้ะ
ยาก
พอดีวันนี้ขับรถผ่าน ผ่านหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าไม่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 เคยเห็นว่าเพื่อนออกลูกสักทีพอดี วันนี้ตั้งใจแวะมาพี่เพื่อนก็ก็เลยขออนุญาตพี่เพื่อนถ่าย สวยมากเลยค่ะทุกคน พี่เมื่อเอ่อท่านเมื่อกี้เพื่อนเป็นเจ้าของสวนนะคะ ใจดีมากๆเลย เพื่อนให้เข้ามาถ่าย เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ว่ามันจะร้อยต้นเลยว่ะจ๊ะนี่
อันนี้ เกือบร้อย
โอ
แต่ว่ามัน
้เยอะมากเลยค่ะ
สิเป็นบ่ได้ปลูกเนื้อเยื่อ
ประมาณเกือบร้อยค่ะทุกคน
ปลูกเม็ดนี่มันก็สิมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
มีทั้งต้นผู้แล้วก็ต้นตัวเมียค่ะ
แต่เป็นเนื้อเยื่อเขาฟิกได้เป็นตัวแม่หมด
อันนี้ก็จะเป็นต้นตัวเมียนะคะ ต้นตัวเมียก็เลยออกผลใช่ไหมคะพี่
ฮะ
ต้นตัวเมียก็เลยออกผลแม่นบ่
ใช่แต่ตัวผู้จะบ่ออกนั่นเห็นบ่เห็นตะละทะลายแข็งๆอยู่เฉยน่ะ
อ๋อ ต้นตัวเมียจะออกผลนะคะทุกคน
แล้วเวลานั้นก็มาผสมพันธุ์กันแค่นั้น
ต้นตัวผู้จะไม่ออกผล จะเป็นประมาณนี้ จะไม่ติดผลใหญ่มากเลยต้นนี้ แต่ไม่ออกผล พี่เพื่อนก็จะทำเป็นแบบเกษตรผสมผสานค่ะ มีทั้งต้นชะอมด้วย แล้วก็มีต้นตะไคร้ด้วยค่ะ ตอนนี้พี่เพื่อนก็กำลัง ตัดใบตะไคร้นะคะ เพื่อให้น้องโตนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้พามาชมสวนอินทผลัม นี่ก็ลาไปด้วยอินทผลัมสวยๆนะคะ ไปแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจบคลิปสวัสดีจ้า